หน้าขอทางด้วยครับพี่
เรื่อง วันนี้ก็จะมีประกันรายได้พืชเกษตรสองตัวนะครับ ก็คือข้าวกับยาง ที่จะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี สำหรับข้าวก็ ทั้งสองตัวก็ รายได้ที่ประกันก็จะเหมือนปีที่แล้ว เช่นข้าวถ้าข้าวเปลือกเจ้าก็จะประกันรายได้ที่ตันละหมื่นบาทนะครับ ส่วนยางก็จะแบ่งเป็นข้าวเนี่ยจะมีห้าชนิด แต่ว่า ยกตัวอย่างเช่นข้าวเปลือกเจ้าก็จะ ประกันที่หมื่นบาทข้าวหอมมะลิก็หมื่นห้าที่เหลือก็ลดหลั่นกันไป ส่วนยางก็จะแบ่งเป็นสามชนิดนะครับ ยางแผ่นดิบ ชั้นสาม ก็จะกิโลละหกสิบบาท น้ำยางข้นก็กิโลละห้าสิบเจ็ด ส่วนยางก้อนถ้วยก็กิโลละยี่สิบสามบาท ซึ่งวงเงินสำหรับ ยางก็ตกประมาณหนึ่งหมื่นล้านหนึ่งหมื่นล้าน ส่วน ในเรื่องของข้าวก็ประมาณห้าหมื่น เพราะว่าข้าวนั้นก็จะมีส่วนที่จะช่วยเรื่องการพัฒนาคุณภาพ ไร่ละพัน ครอบครัวละไม่เกินยี่สิบไร่ด้วย ซึ่งก็จะรอการพิจารณา ของครม.วันนี้นะครับ
เรื่องกรรมการปรองดองนะครับ
ครับ
ตามแนวคิดตามแนวคิดที่ท่านได้เสนอในสภาตอนนี้เห็นว่ามีการทาบทามอดีตท่านนายกกรรมการจะใช้เป็นทางอ้อมตรงนี้จะระวังอะไร
ก็ขณะนี้ก็ต้องถือว่า ประธานรัฐสภาจะเป็นผู้พิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไร แต่ดูเหมือนว่าสถาบันพระปกเกล้าก็ได้เสนอแนวทางมาแล้วนะครับแต่ลึกๆรายละเอียดจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นอย่างไรก็คงจะต้องรอดูว่า ทั้งสองแบบ รายละเอียดคืออะไรบ้างแล้วก็สุดท้ายท่านประธานรัฐสภาหรือว่าคณะที่ที่ที่ท่านจะเชิญมาร่วมพิจารณาจะให้รูปแบบออกมาอย่างไร แต่ว่าสำหรับหลักที่ผมเคยเสนอเจ็ดฝ่าย อันนั้นเนี่ยความจริงไม่ได้แปลว่าฝ่ายใดจะต้องมากหรือฝ่ายใดจะต้องน้อยกว่าเพราะว่าผมเรียนชัดแล้วว่าเป็นเรื่องของการที่ทุกฝ่ายมาช่วยกันแสวงหาความเห็นพ้อง คำว่าความเห็นพ้องก็คือฉันทามติที่มีความเห็นตรงกันไม่ใช่ยกมือแข่งกันว่าบังคับเอาเสียงข้างมากไปบังคับเสียงข้างน้อยเพราะว่าลักษณะ ของการหาทางออกบางเรื่องเนี่ยมันใช้วิธีโหวตไม่ได้ จะต้องมีการพูดจาเจรจากันแล้วก็ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันอะไรที่เห็นตรงกันทั้งหมดเนี่ยอันนั้นก็ มันมีคำตอบอยู่แล้วว่าควรที่จะให้ผู้เกี่ยวข้องหรือผู้มีหน้าที่รับไปปฏิบัติ ส่วนอะไรที่ยังไม่เห็นตรงกันหรือว่ายังขัดแย้งกันอยู่ก็พูดคุยกันต่อไปบางครั้งมันอาจจะนำมาซึ่งความเห็นพ้องเพิ่มเติมก็ได้อันนี้ก็เป็นแนวที่ผมเคยเสนอไว้แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อท่านประธานรัฐสภาได้หารือทุกฝ่ายแล้วเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่เหมาะสมที่สุด สำหรับผมและก็พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนเพราะเราก็อยากเห็นประเทศมีทางออกโดยเฉพาะต่อสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายก็ก็เป็นห่วงอยู่ในในสถานการณ์ปัจจุบันว่า ควรจะเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนรายละเอียดเช่น เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็อาจจะเป็นหัวข้อหนึ่งหรือประเด็นหนึ่งที่จะหยิบยกมาคุยกันได้ในในส่วนนั้นนะครับหรือว่าแม้แต่ในเรื่องข่าวที่ปรากฏออกมาวันนี้ที่บอกว่ามีผู้เสนอว่าควรทำประชามติอันนั้นก็อาจจะเป็นหัวข้อหนึ่งที่หยิบยกขึ้นไปคุยได้ในที่ประชุมนั้นแต่ไม่ได้แปลผมสนับสนุนให้เอาไปคุยนะครับแต่หมายความว่าคณะกรรมการชุดนั้นก็สามารถที่จะหยิบยกกับอีกหลายเรื่องที่มีผู้เสนอว่าควรที่จะมีข้อสรุปหรือควรที่จะมีทางออกหรือมีคำตอบครับ
ถ้าฝ่ายค้านไม่เข้าร่วมจะไปได้ไหมครับ
ผมคิดว่า ถ้าจะดีที่สุด ทุกฝ่ายควรจะได้เข้าร่วม เพื่อจะได้ถือว่าเป็นความเห็นพ้องต้องกันจริงๆควรจะเป็นอย่างนั้นครับอยากให้เป็นอย่างนั้น
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าไม่ไม่เข้าร่วมนี่คือคณะกรรมการชุดนี้มันจะเดินไปได้ไหมคะหรือว่าจะล้มไปเลย
ผมก็ตอบล่วงหน้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่อยากให้ ไปสรุปด่วนสรุปเสียก่อนว่า ฝ่ายนู้นจะไม่เข้าร่วมฝ่ายนี้จะไม่เข้าร่วมเพราะว่าเท่าที่ผมฟังผมก็ยังมองในแง่บวกว่า ฝ่ายที่มีความเห็นว่ายังไม่ตัดสินใจว่าจะร่วมไม่ร่วมเนี่ยก็จะขอดูรูปแบบของคณะกรรมการที่ว่าก่อนว่าเป็นอย่างไรประกอบด้วยใครบ้างหรือประกอบด้วยฝ่ายใดบ้างแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยกฎเกณฑ์กติกาในการดำเนินการเป็นอย่างไรซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาทุกทุกคนก็ต้องขอดูก่อน
เขา เพราะดูเหมือนว่าฝ่ายค้าน
อันนั้นไม่ไม่ได้เป็นเรื่องแปลก
แล้วคำถามประชามติที่คุณไพบูลย์เสนออะที่บอกว่าอย่าให้มีม็อบสองปีเพื่อให้ฟื้นฟูเศรษฐกิจประเทศเนี้ยมันพอไปได้ไหม
เออผมไม่มีความเห็นนะครับและก็ไม่ขอให้ความเห็นเพียงแต่ว่าประชามตินั้นถ้าเป็นประชามติโดยรัฐธรรมนูญเนี่ยจะไปถามเรื่องตัวบุคคลไม่ได้ ว่าเห็นด้วยกับคนนั้นหรือเห็นด้วยกับคนนี้ คนนั้นเป็นอย่างไรอย่างนี้คงคงทำไม่ได้นะครับ ยกเว้นว่าเป็นประชามติเรื่องที่เป็นเงื่อนไขที่รัฐธรรมนูญเปิดโอกาสให้ทำได้ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าลึกๆเนี่ยจะเป็นอย่างไร แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีผู้ใดจะให้ความเห็นเรื่องนั้นหรือจะหยิบยกในเรื่องประชามติเข้าไปคุยในกรรมการก็สามารถทำได้ผมคิดว่าก็อาจจะเป็นหัวข้อหนึ่งก็ได้แต่ไม่ได้แปลว่าผมจะสนับสนุนให้เอาเรื่องนี้เข้าไปนะครับแต่หมายว่าโดยหลักการเนี่ย มันมันก็จะกลายเป็นเวทีนี้ก็จะกลายเป็นเวทีที่ หลายฝ่ายก็เสนอความเห็นเข้าไปได้อะไรที่เห็นตรงกันก็ทำเห็นไม่ตรงกันก็ก็คุยกันต่อไปจนกว่าจะมีความเห็นตรงกันเพิ่มเติม แล้วก็อาจจะได้ข้อสรุปหลายข้อก็ได้นะครับ
เพราะตอนนี้ดูเหมือนฝ่ายค้านเขาเสนอทางออกก็คือนายกต้องลาออกอย่างเดียว
ก็ก็อันนั้นก็เป็นความเห็นของฝ่ายหนึ่งก็ต้องไปคุยกันในนั้นถ้าเห็นพ้องกันหรือว่าเห็นต่างกันอย่างไรก็เจรจากันครับ
ถึงข้อเสนอของคุณวิสารนะฮะบอกว่าให้มีแค่สองฝ่ายพอฮะคือฝ่ายที่อยากให้นายกออกกับเหตุผลที่นายกต้องอยู่ต่ออะไรเงี้ยฮะมองว่าแค่นั้นจะจบปัญหาได้ไหมฮะ
อันนั้นก็เป็นข้อเสนอเอ่อก็ก็สามารถเสนอได้นะครับเอ่อผมคิดว่าทุกข้อเสนอ เอ่อหรือทุกความเห็นเนี่ยสามารถเอาไปคุยกันในกรรมการ อยากให้ตั้งหลักอย่างนั้นก่อนเพราะว่าถ้าถามรายละเอียดเนี่ยผมก็ไม่ไม่อยู่ในฐานะจะไปสรุปให้ได้ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เพราะเราแค่เป็นส่วนหนึ่งถ้ามีการตั้งกรรมการถ้าได้รับเชิญนะครับถ้าไม่ได้รับเชิญก็พร้อมที่จะให้ความเห็นข้างนอกเหมือนกับที่เคยให้ความเห็นมาด้วยความปรารถนาที่อยากเห็นบ้านเมืองมีทางออกจริงๆแล้วก็ยอมรับกันทุกฝ่ายจริงๆครับ
ขอบคุณครับ